If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ซี อี โอ อินเตอร์ confirm ส่วนรวบเบเยรินและเตเลสเข้ารัง จูเซเป้ มารอตตา ซี อี โอ ของอินเตอร์มิลาน บอกเป็นใน ถึงเรื่องความพยายามในการนำเข้าผู้เล่นจากอาร์เซนอลและแมนยูที่อาจเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าอินเตอร์ได้รับผลกระทบทางการเงินอย่างหนัก จากการแพร่ระบาดของเชื้อ จนทำให้พวกเขาจำต้องปล่อยตัวอัสตราฟ ฮาคิมีหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญไปให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง อย่างไรก็ดีในการให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อเร็วๆนี้ หัวเรือใหญ่ของอินเตอร์ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะไม่ขายผู้เล่นออกไปเพิ่มแล้ว และหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ฟูลแบ็กมาร่วมทีมสักสองราย ตอนนี้เรากำลังวางแผนที่จะรักษาผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราไว้ หลังจากขายฮาคิมี่ออกไป เอ็กตอร์เบยริน เป็นผู้เล่นที่เรากำลังติดตามดูอยู่ แต่ผมพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว มารอตต้ากล่าว โดยเมื่อถูกถามเกี่ยวกับข่าวลือกับแบ็กซ้ายของแมนยู เจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด อเล็กซ์เตเลส ผมจะไม่ทิ้งความเป็นไปได้ ในการคว้าตัวเขามาร่วมทีมหรอก แต่เรากำลังวางแผนของเรา และอีกไม่นานคงได้เห็น ต้องแย่งกันสีทีม อาร์เซนอลมีเสียว สามบิ๊กทีมพรีเมียร์ลีก พร้อมล่าตัวมิดฟิลด์ลียง ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอสเปอร์ สามยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีก พร้อมร่วมไล่ล่าตัวอุเซมอาอูอา กองกลางของลียง หลังจากที่มีข่าวว่าอาร์เซนอล กำลังเข้าใกล้การคว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ จากการรายงานของ อี เอส พี เอ็น กองกลางชาวฝรั่งเศสเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกสองปี แต่แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ รายงานว่าสโมสรจากลีกเอิง มีแผนต้องการปล่อยเขาออกจากทีม โดยมีเดอะกันเนอร์เป็นตัวเต็ง รายงานข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลซึ่งกำลังมองหาตัวแทนของจอร์จินิโอ ไวนาดุม ก็อยู่ในข่ายที่ให้ความสนใจ อาร์ อู อาร์ เช่นเดียวกัน โดยพวกเขาเฝ้าจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะอย่างใกล้ชิด และเตรียมยื่นข้อเสนอในไม่ช้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกทีมที่มีข่าวกับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปี ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของปอป็อกบา กองกลางค่าตัวแพงที่มีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม อี เอส พี เอ็น ก็ยังเชื่อว่าอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นสองทีมที่มีสิทธิ์จะคว้าตัว อาร์ อู อาร์ ไปเสริมทัพมากที่สุดในเวลานี้ โดยคาดว่าจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ โรมาโนอัปเดตความเป็นไปได้ของอาร์เซนอลกับโลคาเทลลี่ในตลาดซัมเมอร์ ฟาบริซิโอ โรมาโน กูรูตลาดนักเตะคนดัง ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของอาร์เซนอลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีก กับมานูเอล โลคาเทลลี่ เพลย์เมเกอร์คนเก่งของซาซูโอโล โดยระบุว่ายังมีความเป็นไปได้ที่นักเตะจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะกันเนอร์ให้ความสนใจกองกลางทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งพวกเขายกให้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพในหน้าร้อนนี้ แม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่านักเตะต้องการย้ายไปเล่นกับยูเวนตุสก็ตาม โรมาโน่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ผ่านทางช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าดอนร็อบบี้ โดยย้ำว่าอาร์เซนอลพร้อมรอฟังข้อสรุปการเจรจาระหว่างโลคาเทลลี่กับยูเว่ ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจดำเนินการทาบทามนักเตะต่อไป เมื่อพูดถึงเขา ผมได้เห็นเกี่ยวกับข่าวลือ กับการยื่นข้อเสนอของอาร์เซนอล และนี่คือสิ่งที่ ซี อี โอ ของซาซูโอโลพูดถึงเมื่อไม่กี่วันก่อน เรารู้ว่าอาร์เซนอลจริงจังกับการคว้าตัวโลคาเทลลี่มาก แต่พวกเขาจะต้องรอไปก่อน เรารู้ดีว่าตัวเลือกแรกของนักเตะคือยูเวนตุส โลคาเทลลี่ต้องการย้ายไปเล่นกับยูเว่ และจนกว่าทีมมาลายจะเจรจากับซาซูโอโลเรียบร้อย เขาจะพยายามทุกอย่างเพื่อย้ายไปยูเวนตุส ถ้าพวกเขาตกลงกันได้ นักเตะก็จะมีความสุข เขาเป็นแฟนบอลของยูเว่มาตั้งแต่เด็ก และต้องการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ถ้าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ ให้จับตามองที่อาร์เซนอลเอาไว้ พวกเขาพร้อมและให้ความเคารพต่อตัวนักเตะ และโลคาเทลลี่เองก็รู้สึกประทับใจกับท่าทีของสโมสร ที่บอกว่าพวกเขาเคารพการตัดสินใจของนักเตะ ที่อยากจะคุยกับยูเวนตุสก่อน แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมา อาร์เซนอลก็พร้อมจะกระโดดเข้าไปร่วมวงด้วยอย่างแน่นอน ฟาบริซิโอ โรมาโนกล่าว อาร์เตต้าต้องการอีกห้าแข้งใหม่เสริมทัพหลังจากปิดดีลเบนไวท์ เดลี่เมลรายงานข่าวว่า มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอล ต้องการเสริมผู้เล่นใหม่อีกห้าคนกับโปรเจกต์ยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ ในการพาทีมกลับไปแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง แม้ว่าจะได้นูโน่ตาวาเรสแบ็กซ้ายจากเบนฟิก้ามาแล้ว และกำลังจะปิดดีลคว้าตัวเบนไวท์เซนเตอร์จากไบรตัน และอัลเบิร์ตแซมมี่โลกองกากองกลางจากอเดเลด อาร์เซนอลให้ความสนใจที่จะดึงตัวอารอนแรมเดล ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปี เพื่อมาทำหน้าที่ประตูมือสองที่สามารถแข่งขันแย่งมือหนึ่งกับแบรนเลโน่ได้ ตำแหน่งแบ็คขวาเอ็กตอร์เบยรินคาดว่าจะย้ายออกไป หลังจากค้าแข่งกับทีมมาอย่างยาวนาน สิบ ปี โดยที่อาร์เซนอลให้ความสนใจที่จะดึงตัวแม็กอารอน ฟูลแบ็กอนาคตไกลจากนอริชซิตี้เข้ามาแทนที่ แต่ก็ต้องแข่งขันกับเอเวอร์ตันและท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ให้ความสนใจดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเช่นกัน เมิร์นมูเดอร์แบ็กของซาซูโอโลก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่พวกเขาให้ความสนใจในตำแหน่งนี้ กองกลางอาร์เซนอลอยากที่จะได้ผู้เล่นที่เข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์ตัวหลักกับโทมัสปาเต พวกเขามีมานูเอลโลคาเทลลี่กองกลางทีมชาติอิตาลีเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง แต่นักเตะให้ความสำคัญอันดับแรกในการย้ายไปอยู่กับยูเวนตุส แต่อาร์เซนอลก็รอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แต่หากพวกเขาพลาดได้ตัวโลคาเทลลี่ รูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของวูฟแฮมป์ตัน ก็จะเป็นเป้าหมายสำรองของอาร์เซนอล โดยทางเอดูผู้อำนวยการเทคนิค ได้มีการพูดคุยกับจอร์จเมนเดสเอเย่นส่วนตัวของนักเตะเอาไว้แล้ว ตัวนักเตะเองก็สนใจที่จะย้ายมาเล่นกับทีมปืนใหญ่เช่นกัน ถัดมาตำแหน่งกองกลางตัวรุก เป็นจุดที่ต้องการเสริมทัพมากที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ เจมส์ แมดิสันจอมทัพของเลสเตอร์ซิตี้คือเบอร์หนึ่งแต่แน่นอนว่าอาร์เซนอลต้องยอมควักเงินมหาศาลหากต้องการแมดิสันไปร่วมทีม พวกเขายังมีข่าวกับอุเซมอาอูอาเป้าหมายจากซัมเมอร์ปีก่อน และหวังกับมาตินโอเดการ์ดหากสถานการณ์ของนักเตะกับเรอัลมาดริดมีการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายตำแหน่งกองหน้าที่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของอเลซองเดลากาเซตและเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย สองกองหน้าของทีมที่เหลือสัญญาปีสุดท้าย อาร์เซนอลเองก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับการเสียนักเตะออกไปแบบฟรีๆ ดังนั้นจะต้องมีการตัดสินใจกับทั้งคู่ หากพวกเขาตัดสินใจขายลากาเซตและเอ็นเคเทียออกไป ก็มีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะซื้อกองหน้าเข้ามาเพิ่ม ก่อนหน้านี้ทางเดลี่เทเลกราฟบอกว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจ โดมินิกคาเวิร์ดเลวินกองหน้าของเอเวอร์ตัน และแทมมี่อับราฮัมกองหน้าของเชลซี เดวิดออสตินนักข่าวดังได้ให้ความเห็นระหว่างไปสัมภาษณ์กับ Sky Sport โดยเขาบอกว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลดูจะแตกต่างออกไปมากจากปัจจุบันเมื่อตลาดนักเตะซัมเมอร์ปิดตัวลง